คือเขาเป็นพี่หมีอ่ะคือเขาไปได้อยู่แล้วใช่ไหมโดดลงไปดิโดดไม่ได้ด้วยพี่หมีโอ้นี่ไงเราเหยียบตรงนี้ได้เฮ้ยเดี๋ยวนะฮึบโอเคเราเหยียบตรงนี้ได้เสร็จแล้วเราให้เขาให้เขามันจะถึงเลยฮึบลื่นไหลตกน้ำตายจบ บริบูรณ์พี่หมีโอ้เราแค่ต้องโอ้นี่ไงเราแค่ต้องเชื่อมเฉยๆอู้คิดอะไรเยอะไปเราก็กดปุ่มไปเลยไงกดปุ่มแบบตึงๆแล้วให้น้องวิ่งมาดึงออกไงโอเคเราก็ได้กุญแจมาแล้วต่อไปก็ลุยกันต่อเลยฮะอ้าวแล้วทีนี้เราจะเอ๊ะนั่นเงาอะไรวะน่ะน่ากลัวจุยอืมเดี๋ยวนะต้องให้พี่หมีไปก่อนฮะลงมาลงมาเยียบโอเคได้ละน้องเข้ามาเอ้ยโดดขึ้นไม่ได้อ้าวทำไมโดดขึ้นไม่ได้วะเอาสรุปคือต้องติดตรงนี้ก่อนคือต้องให้อันนี้มันเปียโนเปียโนใต้มหาสมุทรเกี่ยวอะไรกันวะเนี่ยดึงเลยพี่หมีพี่หมีไปได้ยังไม่ได้หรือว่าเราต้องอ้อมวะอ้อมก็ไม่ได้เอาอ้อมได้อยู่นี่หว่าก็คือเราต้องไปอ้อมฝั่งนู้นฝั่งไหนอะฝั่งนี้ฝั่งนี้นี่ไงพอทางนี้เปิดเราก็อ้อมมาฝั่งนี้เราก็ดึงมาปึ๊บดึงมาเสร็จเราให้พี่หมีโดดมาดึงคันโยกโหมีเวลาด้วยไอ้ยะแม่งมีเวลาด้วยว่ะดันมีเวลาซะงั้นทำไงดีจะชีวิตดีวะเนี่ยโหเหยียบปุ่มนี้อันนี้ทำงานโอ้แต่นานอยู่นะมันจะได้ไหมวะลองดูไหมเดี๋ยวผมอันนี้ก่อนปึ๊บอันนี้อันนี้ไปวิ่งเอ้าเดี๋ยวนะอันนี้ต้องกดค้างเลยเหรอให้ตายเถอะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะนะ มากดปุ๊บวิ่งเลย นี่เสร็จมาอยู่ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวนี้เสร็จเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเปลี่ยนเปลี่ยน ปึ๊บ ปึ๊บ ปั๊บน้องไม่มาสวย ดึง โอเคอู้ย มีลูกเล่นใหม่เว้ย มา เปิดประตู มาแล้วด่านใหม่ อ่า สำรวจก่อนดิ ไม่ใช่ว่าเราจะเจอคาเคนเลยรอบนี้ เราเราเจอ Jack in the Box เลย ประตูอยู่ตรงนี้ โอเค เดี๋ยวแล้วเราต้องเรียกพี่หมีกัน แล้วข้างล่างมีอะไรไม่รู้ โดด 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 และนี่ดึง โอเคย้ายฝั่งนู้น แล้วไงต่อ ปึ๊บ อ่า อ๋อเข้าใจแล้ว ซูมออกก่อน อันนี้ง่าย แค่น้องมายืนตรงนี้ก่อน แล้วดึงมันลงมา ดึงเสร็จเดี๋ยวเราต้องวนกลับมาเพื่อรับน้องอีกรอบนึง ไม่ใช่เราต้องดึงนี้ออก ให้มันกลับมาตรงกลาง ปั๊บ ปั๊บ แล้วเราก็เดิน เดิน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 มา กดปุ่มเปิดประตูให้น้อง อ้าว อ้าวมันไปได้เลยนี่หว่ากูก็ลืมโอ้ยนี่ไงอย่าคิดเยอะอย่าคิดเยอะนี่เราก็วิ่งผ่านมาเลยนี่ไง ได้แล้วโอ้คิดเยอะอย่างนี้แหละ ทุกคนนะครับห้ามคิดเยอะนะครับเราต้องคิดน้อยๆไว้นะ คิดเยอะแล้วสภาพมันจะเป็นแบบเดียวกับผมไง นี่ไงเราก็ผ่านแล้ว โอ้ วู้ ผ่านสักที กูก็หาวิธีตั้งนานที่ไหนได้ไม่น้องไม่ผ่านไปได้เลยด้วยว่ะ อ่อยเลย มาเลย ตัวเลยวะปลาหมึกแน่ๆเลย อือหือ ไม่ต้องคิดน้องพี่เนี่ยจะเป็นคนคิดให้น้องเอง อย่างแรกต้องให้พี่หมีมาก่อน โอเค เราก็มาดึงสลับตรงนี้กับพี่หมี เดี๋ยวนะ เงาตรงนี้ดันกั้นพี่หมีไว้ กดขึ้นมาก่อน กดขึ้นมาก่อน โอเคให้พี่หมีไปทางนู้นให้ได้ปึ๊บ มา จากนั้นก็กดตรงนี้ไว้ แล้วก็กดตรงนี้ กด กดไม่ได้ว่ะ ทำไมกันนะทำไมฉันกดกดไม่ได้ อันนี้ ต้องเปิดอันนู้น ได้หรือเปล่าเนี่ยได้แล้วเนี่ย ปึ๊บ อัพ แล้วเราก็ กดปุ่มตรงนี้ ปั๊บ เอาชนหนวดปลาหมึกไม่ได้ด้วยโอ้โห ตายแล้ว แต่เราเหยียบหนวดปลาหมึกได้ นี่ไง เราสามารถผลักให้มันกลับไปที่เดิมได้ แล้วทำไมมันซูมน้องน้องแข่งไงวะ ปึ๊บ อันนี้เปิดแล้วใช่ไหมนั้นเราเดินกลับมา ปลดล็อกให้น้องออกก่อน นี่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  พร้อมอย่างพี่หมี พร้อมแล้วลุยเลย ฮึบ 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 อุ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วเฮ้ย ฮึบมา ฮึบมา ไงต่อเราดูเรื่อยๆก่อน อันนี้เราไปตามเลย ปั๊บ นี่เราต้องขึ้นไปถึงแพลตฟอร์มข้างบนให้ได้ก่อน ตามมาครับท่านผู้ชมตามผมมาตามผมและพี่หมีมาเราจะไป ยกสูงกันฮึบ ขึ้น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 อะไรเนี่ย โอเค แล้วก็หนวดปลาหมึกออกไปได้แล้วหนึ่งหนวด หนวดที่มาโดนเปิดสวิตช์ แสงตอนนั้นใช้งานได้แล้ว โอเค ต่อมาคือเราต้องวิ่งไปฝั่งนู้น ตรงไหนนะตรงนี้ใช่ไหม เปิดเลย เฮ้ยวิ่งมาโดด เฮ้ยเอาติดกูติดตรีติดตรีติดตรีติด เปิดไปใหม่ เมื่อกี้เอาฮาไปหน่อย ปั๊บ ปั๊บ เหยียบแพลตฟอร์มตรงนี้ก่อน เธอเหยียบแพลตฟอร์มตรงนี้แล้วเราจะกดปุ่มนี่ให้ อ้าวแล้วมันจะไปทันยังไงวะเนี่ย หรือเราต้องกดใหม่ อาจจะต้อง เอาแต่พี่หมีต้องกลับมาเริ่มต้นใหม่ว่ะ เอาแต่ปุ่มนี้มันไม่เริ่มต้นใหม่ให้ว่ะไอ้เหี้ยเอ้ยมา พี่หมีบอกพี่หมีสู้ชีวิต เอ๊ะ คือคุณเข้าใจอะไรไหมพี่หมีเริ่มใหม่ไอ้นี่เริ่มใหม่แต่ไอ้นั่นไม่เริ่มใหม่โคตรงงเลย มาก่อนมาก่อน มาแล้วจังหวะนี้ต้องให้ทันครับต้องให้ทันเร็ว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 ปึ๊บเสร็จรอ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 จังหวะรอจังหวะ มันขีดปะปึ๊บ ปึ๊บนี่ไง ไงต่อกดตรงนี้ออก เอ้าไอ้เชี่ยกูไปไม่ทันเนอะจมน้ำตาย โอ้นี่ต้องเร็วเร็วมากเลยอ่ะ ผมวิ่งก่อนเลยผมรู้ว่าไอ้นี่มันเพิ่งมาปึ๊บโดดมาเลย ปึ๊บ ปึ๊บมาเอ้าเออพี่บีบอกกูตายทุกแขนงแล้วตัวดี ปัด วิ่งก่อน มาถึงตรงนี้เลย ปึ๊บ แล้วโดดมาตรงนี้กันโดดมาตรงนี้แล้วเราโดดข้ามไปเลยนี่สามารถกดปุ่มนี้กดปุ่มแล้วรอรอรอจังหวะรอตรงนี้เลย รอรอตรงนี้เลย รอตรงนี้เลยก็ตายรออะไรโอ้โห มันเหลืออยู่หนวดเดียวเองอะ กดดิน้องน้องรออะไรน้องกดสิ กดเสร็จพี่หมีต่อพี่หมี โอ้ยเหี้ยไอ้ตรงนี้อ้า กูลืมปิดตายแล้ว ทำไมตอนมัน reset มึงไม่ reset อันนั้นด้วยวะ ทำไมต้องให้คนไป reset เองด้วยวะ ไปก่อนหนึ่ง step สอง step สาม step จากนั้นเราก็กดปุ่ม กดเปิดตรงนี้ให้ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้รอไม่ได้เพราะอันนี้มันจะลดลดไป จังหวะนี้ขึ้นมาโดดไปโดดไปสวย จังหวะนี้ปิด เราวิ่งตามไปโดดไงโดดไงเฮ้ยเฮ้ยเอายังได้อยู่ยังได้อยู่ปึ๊บจังหวะนี้เปิดสวิตช์วิ่งไล่ตามโอ้โห เร็ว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 พี่หมีเร็วเร็วพี่หมีปึ๊บมาดึงไงอือเกินไปไหมครับ อ้าว โดดได้เหรอ แสดงว่าไม่ใช่อันนี้ แสดงว่าต้องเป็นอันนู้น <coughs> เริ่มเจ็บคอแล้ว แล้วก็ดึงสวิตช์ ปึ๊บ เรียบร้อย ปลดล็อก achievement นะฮะ เป็นไง อ้าวน้องปลาหมึกทำไมน้องมันตัวเล็กจังวะ
Octopus has dropped a key. I'm going to get it back.
อืมได้กุญแจมาแล้ว
I did it. A passage just opened. Let's go, Fenton.
โอเค แฟนทอนแฟนทอนนี่คือพี่พี่ หมีแล้วใช่ไหม
Got through that one, Fenton. But we didn't learn much about Thomas.
ชื่อประหลาดมากเลย <laughs> เฮ้ย จบไปแล้วครับกับ chapter ที่สองต่อไปเป็น chapter สาม โอเคครับท่านผู้ชมครับเอาไว้เจอกันใหม่ใน chapter ถัดไปนะครับผมว่าผมจะเจอกับอะไรนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่โชว์
Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you.